ขอบคุณเหล่าบราแมวในเดือนนี้ด้วยนะครับ ทุกคนครับ ลุงแมวไปได้บิวดีๆมาขายทุกคนอีกแล้วอ่ะ เป็นบิวของตัวละคร Mirage เล่นคู่กันกับปืน Epitaph Prime นะฮะ คือต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าบิวนี้เนี่ยลุงไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเคยมีใครทำมาก่อนหรือว่าคิดค้นมาก่อนหรือเปล่า คือลุงแมวไม่กล้าเคลมว่าเป็นคนแรกเว้ย แต่ว่าจะบอกว่าไอเดียที่ลุงแมวมาทำคลิปในวันนี้เนี่ย มันเกิดมาจากการที่ลุงแบบนึกครึ้มอกครึ้มใจเนาะ อยากจะหาปืนระเบิดสักกระบอกหนึ่งมาปั้นเล่นไว้แบบง่ายๆชิวๆที่คนไม่ค่อยนิยมกันนะ ก็ไปปะเข้ากับ Epitaph Prime โหมด Quick Shot ที่แบบ มันเบามากอะ่ะ คือมันปั้นยังไงก็ damage มันก็คือไม่ได้แรงเท่าไหร่เมื่อก่อนนะแต่ว่าลุงรู้สึกว่ามันก็มี arcane ใหม่อย่างไอตัว Secondary Innervate มาช่วยดัน cri chance ได้ก็เลยลองมาบิวเป็นสาย cri ดูนะครับ พอทำไปทำมาเฮ้ยมันก็แรงใช้ได้นี่หว่า ก็เลยลองหาตัวละครที่จะมาเล่นคู่กันดูปรากฏว่าMirage แม่งคือแบบโคตรใช่เลยโคตรส่งเสริมกันดีมากๆเลยนะพอเล่นไปเล่นมาแม่งโหดเฉยแล้วก็ถอดสมองเล่นได้แบบชิวๆเลย ซึ่งก็เป็นสไตล์ของลุงแมวอยู่แล้วเนาะฉะนั้นนะครับในคลิปนี้เนี่ยลุงแมวก็เลยจะถือโอกาส แบบร้อนวิชามากอยากจะมาขายบิวนี้นะฮะกับบิวที่ลุงแมวจะขอตั้งชื่อกับมันว่าจุดประทัดปังปังปัง เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่จะไปดูในส่วนของบิวเนี่ยลุงแมวจะขอพาทุกคนไปดูก่อนนะครับว่าไอ้บิว Mirage บวก Epitaph ที่ลุงจะขอตั้งชื่อย่อๆว่า Mi TAPH เนี่ย มันโหดสัตว์รัสเซียไม่ต้องบอกมันเล่นง่ายแล้วก็โหดมากขนาดไหนเอางี้ดีกว่า <laughs> ไม่ถึงกับโหดสัตว์รัสเซียแต่ว่าโหดแล้วก็เล่นง่ายอ่ะโอเคนี่นะ รอบแรก เป็นการทดสอบแบบ เบเบก่อนยังไม่ใช่ของจริงเพราะว่าต้องเก็บชาร์จนู่นนี่นั่นก่อนโอเคอ่ะ เฮ้ยตายไม่หมดตัวนึงโอเคอ่ะรอบต่อไปของจริงแล้วนะฮะ นี่นะ Corrupted Heavy Gunner Eximus 20 ตัวนะครับ Steel Path Level 205 ดูนะ ปิ้ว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  อ่ะเผื่อดูไม่ชัดอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะ ปิ้ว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  อ่ะแบบลุงหมูต้องยิงใกล้ๆอ่ะอย่างนี้มันแบบหมูถ้าเกิดตัวมอนอยู่ไกลๆทำไงอ่ะได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอ rebuff ก่อน อ่ะ buff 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 นี่นะระยะไกลนะ ปิ้ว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  ตายหมดยังวะโอเคตายหมดละ ไอทีนึงอ่ะเมื่อกี้ว่าเอออาจจะยังแบบว่า stack ไม่เยอะอ่ะของจริง ตอนนี้ของจริงไง ไง ระยะไกลก็ได้ไม่จำเป็นต้องเข้าไปประชิดก็ได้หรือว่าจะอ่ะจากมุมสูงจากมุมสูง ดูจากมุมสูง ปิ้ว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  และนี่นะครับก็คือ Mi TAPH นะฮะสายอะไรนะจุดประทัดนะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันในส่วนของ Build ดีกว่านะครับว่าลุงแมวได้มีการจัด Build อะไรเอาไว้ยังไงบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ เริ่มกันในส่วนของ skill Helminth นะครับก็แน่นอนเลยนะครับว่าเป็น skill หากินของเราอย่างNourish นะครับเพราะว่ามันเป็น skill buff น่าจะ skill เดียวที่เอามาใช้คู่กันกับ Eclipse ได้เพราะว่าเป็น buff อื่นๆอย่างเช่น Roll Star Whisper อะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะเอามาทับกับ Eclipse ได้แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ Nourish เนี่ยมันมาช่วยเรื่องของ damage ธาตุ viral ทำให้เราไม่ต้องไป build viral เข้าไปในอาวุธของเรานะซึ่งก็เป็นอะไรที่สำคัญมากกับ build นี้แล้วก็ทำให้ Energy ของเราไม่ขาดมือนะฮะประมาณนี้ ส่วน shard เนี่ยลุงแมวแนะนำว่าไม่ต้องใส่เหมือนลุงก็ได้นะอันนี้คือลุงใส่เอาไว้เป็น shard เพิ่ม cast speed 2ก้อนนะครับแล้วก็ที่เหลือเป็นเพิ่ม อะไรนะ Energy ที่ได้จากการเก็บ Energy Orb นะครับที่ลุงแมวใส่อย่างนี้เพราะว่าลุงต้องการจะเอาไปใช้กับ Mirage ในอีก config หนึ่งที่มันเป็นสาย Prism นะอันนั้นมันขาดแคลน Energy แล้วก็ต้องไล่ skill ไวๆก็เลย ใส่ build อย่างใส่เป็น shard อย่างนี้ไปแต่ว่า เอาจริงถ้าใครไม่ได้เล่น build นั้นน่ะ ไม่ได้เล่น build นั้นเป็นหลักนะหรือว่าทำไว้หลายๆตัวเนี่ยถ้าจะเล่นแต่ build นี้อย่างเดียวก็คือแนะนำว่าให้ใส่ shard เหลืองเข้าไปแค่สักก้อนเดียวก็พอละ shard cast speed นะส่วนอีก4ก้อนที่เหลือนี่แล้วแต่เลยถ้าเกิดอยากได้แรงๆก็ shard strength ไปถ้าอยากได้ buff นานๆก็ duration หรืออีกทางเรื่องนึงก็คือใส่ shard เพิ่ม shield เข้าไปจะได้แบบว่าถึกขึ้นนะครับเอาตัวรอดได้ดีขึ้นประมาณนี้ แต่ใครจะใส่แบบนี้ตามลุงก็ได้นะไม่ว่ากันเพราะว่าลุงก็มองว่ามันก็ไล่ไวแล้วก็ energy ก็ไม่ขาดมือดีแต่จริง energy ก็ Nourish อย่างเดียวมันก็ <laughs> สบายสบายอยู่แล้วเนาะ อ่ะโอเค ต่อมาจะเป็นส่วนของ mod นะครับลุงแมวก็มีการจัดเอาไว้ตามนี้เลย เริ่มมาที่ในส่วนของค่า stat กันเลยนะครับอย่างแรกที่ต้องเน้นเลยก็คือค่า strength นะก็จะมาจาก mod Growing Power นะครับ Augur Secret Blind Rage แล้วก็ Umbral Intensify นะครับเพื่อที่จะทำให้ skill ของเราโดยเฉพาะ skill buff ทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็น buff skill 1แยกร่างนะฮะ buff Nourish buff skill Eclipse เนี่ยมันได้ประสิทธิภาพสูงที่สุดนะครับผม ต่อมาก็คือ duration นะครับลุงแมวติดเอาไว้สัก 55% จาก mod Prime Con นะเพื่อทำให้ duration น่ะมันไม่สั้นเกินเพราะถ้าเกิด duration น้อยเนี่ยมันต้องไล่บ่อยนะ3 skill ถึงแม้ว่า duration พื้นฐานมา25วิแต่ส่วนตัวลุงแมวรู้สึกว่า25วิมันไล่บ่อยนะสัก30 40ขึ้นไปเนี่ยน่าจะอยู่ในที่กำลังโอเคเพราะว่าจะต้องมาไล่ skill buff เรื่อยๆเนี่ยตลอดเวลาเนี่ยก็ไม่ใช่ทางของลุงเท่าไหร่อ๋อลืมไปอีกอันนึงก็คือ more efficiency ด้วยนะมาเพิ่ม duration ตอนที่เรายังมีค่า shield หลงเหลืออยู่นะฮะ ส่วน efficiency นับ 45% ไม่มีปัญหาเพราะว่าเรามี Nourish มาช่วยในส่วนนี้อยู่แล้วแล้วก็ skill ที่เราใช้เป็นหลักเนี่ยก็จะมีแค่ skill buff 3 skill นี้ซึ่งมันใช้ energy รวมกันต่อชุดหนึ่งอ่ะมันประมาณ155หน่วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นอ่ะคือแค่เรามี energy สำรองไว้155ทุกๆครั้งที่ buff ใกล้หมดก็เพียงพอแล้วลุงก็เลยมองว่า efficiency ติดลบไม่มีปัญหาเลยนะส่วน range เนี่ย จริงๆ ไม่อยากให้ติดลบเลยนะ อยากให้อยู่ที่ 100%เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าเราจะมีการใส่ mod ที่ชื่อว่า Total Eclipse เข้าไปใน build ด้วยเพื่อทำให้ skill 3 ของเราเนี่ย มันสามารถที่จะแจกจ่ายไปให้ unit รอบๆ ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งไอ unit รอบๆเนี่ยมันรับรวมไปถึง skill 1ของเราด้วย คือนี่เป็น fact เผื่อใครไม่รู้นะ skill 3เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ buff เพิ่ม damage ถ้าเรากดเป็นธาตุแสงถูกไหมแต่ buff damage ตรงนี้มันจะมีผลแค่กับตัวหลักของเราเท่านั้นไม่ได้มีผลต่อร่างแยกนะถ้าอยากให้ร่างแยกของเรายิงแรงขึ้นตามไปด้วย ให้เราใส่ mod Total Eclipse เข้าไปด้วย แล้วก็ทำให้ค่า range ของเราเนี่ยอย่าติดลบ ถ้าติดลบได้แต่อย่าติดลบเยอะ เพราะถ้าติดลบเยอะปุ๊บเนี่ยระยะมันจะกระจายไปไม่ถึงตัวรอบข้างนะครับ มันก็จะทำให้ใส่ไปแล้วก็ร่างแยกเราก็ไม่ได้ยิงแรงขึ้นตามไปด้วยนะครับผม โอเค ต่อมาก็คือ mod Prime Redirection นะครับ ก็ติดไว้เพื่อทำให้ค่า shield max ของเราเนี่ย มันไปแตะอยู่ที่ 1148นะจะได้ทำให้ตัวของ shield เขาเรียกว่า shield grating อ่ะมันได้ duration สูงที่สุดก็คือ 2.5 วินาทีนะครับผม แล้วก็ด้วยความที่เราจะเรียกภาษา shield grating เนาะแน่นอน mod ที่ขาดไปไม่ได้ในการตัวรอดก็คือ Vigilante Vigor กับ Fast Deflection นะครับ เอามาช่วยลด delay ในการ recharge shield แล้วก็ทำให้ recharge shield ได้ไวขึ้นนะทำให้จาก re shield ตอน shield หมดจาก 4 วิเหลือ 1 วิแล้วก็ตอนที่ shield ไม่หมดจาก 1 วิเหลือ 0.2 วินะครับ ซึ่งก็ทำให้เราเอาตัวรอดได้ดีมากๆ จาก combo 3 ใบนี้นะฮะ แล้วก็ต่อมาก็คือ mod Prime Sure Footed อันนี้ก็สำคัญมากเช่นกันเพราะว่าอาวุธที่เราจะมาใช้คู่กันกับ Mirage ใน build นี้เนี่ยมันเป็นปืนระเบิดที่ยิงต้องยิงอัดตัวเองอยู่บ่อยครั้ง คือถ้าเกิดเราไม่มี Prime Sure Footed มากันล้มเนี่ย คือบอกเลยว่าหน้าแหกยิงไปนี่คือล้มไม่ก็กระตุกรัวๆแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าผมไม่มี Prime Sure Footed ครับลุงเพราะว่าผมยัง login ไม่ถึง 400 วัน ทางแก้มีครับ ก็คืออาจจะต้องยอมเสียสละ mod ใบนี้นะฮะ Uger Secret นะฮะมาใส่เป็น mod ที่มีชื่อว่าFortitude นะใบนี้แทน ส่วนไอ้ Prime Sure Footed นะก็ใส่เป็นเวอร์ชันธรรมดาไปแทนนะครับ ก็เป็น Sure Footed เวอร์ชันนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอันเนี้ยมันกันล้ม 60%ใช่ไหม อันนี้มันกันล้ม 40%พอมันบวกกันปุ๊บก็จะกลายเป็น 100%พอดีเท่ากับอะไรครับ เท่ากับ Prime Surefoot เกนั่นเองนะฮะ แถมยังได้recharge shield ไวขึ้นอีกนิดนึงด้วยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่ามี Prime Surefoot ก็ใส่เป็น Prime Surefoot ไป ตรงนี้จะได้เอามาใส่เป็น Uger Secret เพื่อเพิ่มความแรงให้มันได้มากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ใบนี้นะที่ปกติที่ลุงใช้อยู่ แต่ถ้าใครไม่มีจริงก็อย่างที่ลุงบอกเมื่อกี้คือทำเป็น Prime Surefoot เต็ดเก๋แทนก็ได้นะฮะ ส่วน Arcane อีกช่องหนึ่งที่เหลือนะครับลุงแนะนำให้ใส่เป็น Arcane Velocity นะครับ เพราะว่าจะทำให้ปืนรองของเราอ่ะก็คือปืน Epitaph Prime เนี่ยสามารถยิงได้เร็วขึ้นอีก 120% Fire Rate เลยนะ คือมันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยเพราะว่าไฟตัวของ Epitaph Prime เนี่ยมันเป็นปืนที่ยิงได้ค่อนข้างช้านะ ถ้าเราแบบไม่เพิ่ม Fire Rate เลยคือกว่าจะยิงแต่ละนัดคือน้อยมาก คือ DPS ส่วนใหญ่ที่มาจาก Epitaph เนี่ยมันมาจาก Fire Rate ด้วยส่วนหนึ่งเพราะว่าปืนมันไม่ได้เน้น damage ตุ้มเดียวแรงๆ มันเน้นแบบซอยทีๆเพื่อให้ศัตรูติดสถานะ แล้วก็โดน damage แรงขึ้นนะครับประมาณนี้สำหรับบิวลุงแมวของ Mirage ก็ตามนี้เลยจริงๆ ถ้าใครเคยดูบิวที่ผ่านๆมาที่เป็นสายแยกร่างของลุงอ่ะก็บิวเดิมนะบิวนี้เลยนะครับเพิ่งทำไปล่าสุดเลยนะฮะโอเค ต่อมาก็คืออาวุธปืนที่จะมาเล่นคู่กันกับ Mirage ใน build นี้นะครับก็จะเป็นปืนไหนไปไม่ได้เลยนอกจากปืน Epitaph Prime ย้ำนะครับต้องเป็นเวอร์ชัน Prime เท่านั้นนะครับเพราะว่ามันแรงกว่าเวอร์ชันธรรมดามากๆแล้วก็ระยะระเบิดของมันก็คือกว้างขึ้นกว่าเดิมด้วยนะฮะ เหตุผลว่าทำไมลุงแมวต้องเลือก Epitaph Prime มาเล่นคู่กับ Mirage ใน build นี้นะครับมีอยู่ 4 ข้อด้วยกันหลักๆนะฮะข้อที่ 1 มันเป็นปืนที่มีระยะแรงระเบิดกว้างมากๆนะครับ <coughs> สูงถึง 10 เมตรพื้นฐานนะนี่ยังไม่นับรวม mod เพิ่มระยะระเบิดอย่าง Prime Fulmination นะถ้าใส่เข้าไปด้วยก็จะกลายเป็น 14.4 เมตรซึ่ง 14.4 เมตรนี่คือบางทีแม่งกว้างกว่า skill บาง skill ด้วยซ้ำนะแต่นี่คือมาจากปืนนะฮะ ข้อ 2 มันเป็นปืนที่มี stat ค่อนข้างดีเลยโดยเฉพาะในเรื่องของค่า status chance พื้นฐานนะครับอันนี้นับแค่ในส่วนของ แรงระเบิดนะก็คือ status ของมันเนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่ที่ 50% นั่นหมายความว่าเราเพิ่ม status chance ไปอีกสัก 100% เนี่ยก็คือทำให้การันตียิงติดสถานะทุกดอกแล้วนะซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยนะฮะ ข้อ3นะฮะมันมี mechanic พิเศษของมันก็คือตอนที่ยิงเป็น quick shot แล้วระเบิดเนี่ยมันแรงระเบิดของมันจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะโคหรือว่าน้ำแข็ง 100% นะซึ่งสถานะน้ำแข็งเนี่ยมันดีตรงที่มันทั้ง slow ศัตรูใช่ไหมทำให้ศัตรู ตีเราช้าลงแล้วก็ศัตรูที่ติดโคก็จะทำให้โดน cri damage แรงขึ้นนะครับสูงสุดถึง 50% แล้วก็ถ้ายิงติด 10 stack ศัตรูก็จะกลายเป็นแบบเหมือนโดน CC แบบ frost ไปเลยติดสถานะ freeze 3 วิซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบดีมากคือยิงแป๊บๆแบบศัตรูถึกแค่ไหนก็ตามอ่ะมันก็จะโดน10 stack แล้วก็แข็งแล้วก็เราก็ยิงฟรีได้เลยนะซึ่งเป็นอะไรที่แบบ work มากนะสุดท้ายข้อ 4 อันนี้ก็สำคัญเช่นกันก็คือปืนกระบอกเนี้ยมันไม่มี magazine มันอารมณ์เหมือนพวกธนูอ่ะ ที่แบบว่ามีแต่ maximum ammo แต่ไม่ได้มี magazine นั่นหมายความว่าเราไม่ต้อง reload นะ แล้วก็การยิงหลักๆของ ปืนนี้กับ build นี้เนี่ยมันคือการยิงแบบ quick shot ก็คือยิงแบบไม่ชาร์จนั่นหมายความว่า damage เราจะมาได้เร็วเท่ากับการความเร็วในการซอยของนิ้วเรานะยิ่งเรากดซอยนิ้วเมาส์ซ้ายได้เร็วเท่าไหร่ damage ก็จะไวขึ้นตามไปด้วยนะแต่จริงๆจะนับเป็นข้อเสียได้เพราะว่าข้อเสียของปืนกระบอกนี้ก็คือมันไม่สามารถที่จะกดค้างเพื่อให้มันยิงรัวๆได้มันไม่ใช่ปืนประเภทเขาเรียกว่า semi-auto หรือว่า auto อ่ะมันเป็นปืนประเภทชาร์จก็คือถ้ากดค้างมันจะเป็นชาร์จยิงนะแต่ว่าเราต้องการเอามาใช้แบบยิงรัวๆแบบที่เป็นไม่ชาร์จไงฉะนั้นเราก็ต้อง manual ด้วยการกดเอาเองแต่ถ้าเกิดใครมีเครื่องมือมาช่วยในการกดรัวๆได้ก็ใช้ได้นะเอาจริงมันไม่ได้ผิดนะแต่ว่าขอให้ใช้โปรแกรมให้มันถูกต้องก็พอนะครับประมาณนี้อ่ะโอเคสำหรับบิวของปืน Epitaph Prime ที่ลุงบิวไว้ก็ตามนี้เลยครับผม สำหรับ mod ที่ใช้ก็จะเป็น mod ทั่วๆไปเลยนะครับก็จะมี mod Multi-Shot นะครับเอามาเพิ่มจำนวนฮิตที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ Hornet Strike เอามาเพิ่ม damage พื้นฐานเพราะว่านี้จะมีผลทั้งแรงระเบิดแล้วก็ damage ตรงๆด้วยนะ Prime Target Cracker มาเพิ่ม cri damage นะครับเพราะว่าเราจะเล่นเป็นสาย cri นะครับผม Prime Fulmination ทำให้ระยะระเบิดจาก 10 เมตรนะกลายเป็นนี่ 14.4 เมตรนะครับผมแล้วก็ mod damage ธาตุ heat 2ใบก็จะมี Prime Heat Charge แบบเพิ่ม damage ไฟแบบเบิ่มๆเลยกับ Scorch นะครับเอามาเพิ่ม Damage ไฟแล้วก็มาเพิ่ม status chance ด้วยเพราะว่าปืนกระบอกนี้มันมี status chance พื้นฐานเยอะเนาะมันก็เลยแบบว่าใส่ status chance สักใบหนึ่งก็คือคุ้มละ แล้วก็ Lethal Talent นะฮะมาเพิ่มทั้ง Fire Rate แล้วก็ Multi Shot ด้วยนะได้ฮิตเพิ่มแล้วก็ยิงได้ไวขึ้นเพิ่มไปด้วย แล้วก็ใบสุดท้ายคือ Galvanize Shot นะครับเอามาเพิ่ม status chance 80% แบบเบิ่มๆแล้วก็ ไอ้ส่วนของความสามารถพิเศษที่มันจะได้ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนสถานะบนตัวศัตรูเนี่ยจริงๆแล้วมันมีผลแค่กระสุนที่มันยิงเข้าศัตรูตรงๆเท่านั้นไง มันก็ โอเคถ้าเกิดศัตรูมันถึกมากๆขนาดที่ว่าเราไม่สามารถใช้แรงระเบิดฆ่ามันได้ก็อาจจะยิงตรงๆใส่มันได้แต่โอกาสที่มันจะเกิดขึ้นอ่ะมันน้อยมากนะฮะแต่มีไว้ก็ดีไม่เสียหลายนะแต่ว่าที่ต้องการจริงคือเปอร์เซ็นต์ status chance ด้านบนเพราะว่าพอมันบวกกัน2ใบนี้แล้วเนี่ยเห็นไหม status chance ที่ได้จากแรงระเบิดก็คือ120อ่ะก็คือการันตีเลยว่ายิงติด1สถานะแน่นอนแล้วก็อีก 20% ที่จะติดอีกสถานะหนึ่งนะครับประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของArcane นะครับใส่แน่นอนเลยถ้าเกิดอยากจะดันเป็นสาย cri นะครับต้องเป็น secondary innervate เท่านั้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอตัวของการยิงแบบ quick shot อ่ะมันมีค่า cri chance เป็น 0% นั่นหมายความว่าปืนเนี้ยยังไงก็ตามไม่มีโอกาสติด cri เลยถ้าไม่ได้ความสามารถที่มันเป็นการเพิ่ม cri แบบ flat นะซึ่ง innervate มันคือการเพิ่มแบบ flat ไงแต่ว่ามันต้องยิงเรื่อยๆเพื่อจำนวนฮิตถ้าทำให้ ปืนสามารถยิงติด cri ได้เพิ่มขึ้นทีละ 10% ต่อฮิตอย่างเงี้ยแล้วก็จะ reset ทุกครั้งที่ติด cri ส้ม6ครั้งแต่ว่ามันก็จะมี mechanic เพิ่มเติมกับสถานะ blast เวลามันระเบิดแล้วก็จะได้ฮิตพิเศษที่มันจะไม่ไปลดอะไรจำนวนชาร์จลงนะซึ่งก็อันนี้อธิบายเดี๋ยวจะยาวเป็นว่าก็คือมันเหมาะกับปืนนี้แล้วกันเพื่อเล่นมันสาย cri นะฮะสำหรับคนที่สงสัยว่าเอ้ยลุงแล้ว cri multiplier เป็น 1x อย่างเงี้ยแล้วใส่ cri ไปมันก็ไม่ได้ cri แรงขึ้นอย่างนี้มันมีผลเหรอครับคือในทาง UI อ่ะมันไม่แสดงผล แต่ทางความจริงที่ไปลองทดสอบมาแล้วในเกมมันมีผล คือใครถ้าเกิดใครไม่เชื่อว่า cri damage มีผลทำให้ cri แรงขึ้นจริงๆนะครับ คุณลองใส่ mod cri test ระหว่างใส่กับไม่ใส่แล้วก็ใส่ secondary innervate ไปลองยิงดูนะ ถ้าเกิดใส่ innervate อย่างเดียวไม่ใส่เพิ่ม cri เลย cri มันจะแรงขึ้นนิดเดียวนะแต่ถ้าเกิดว่าใส่ cri damage เข้าไปด้วยแล้วใส่ innervate ไปยิงด้วย cri จะแรงขึ้นตามเปอร์เซ็นต์ที่เราใส่เข้าไปลองไปดูถ้าไม่เชื่อลุงนะลองทดสอบได้แต่ว่าถ้าเกิดใครที่อยากทดสอบก็เชื่อลุงเถอะลุงไปทดสอบมาแล้วว่ามันมีผลให้มันแรงขึ้นจริงเนี่ย สุดท้าย Exilus Mod นะครับลุงใส่เป็น mod Trick Mag นะเพื่อเพิ่มจำนวนกระสุนสูงสุดเพราะว่าด้วยความที่ตัวปืนเนี้ยมันไม่ได้มี magazine เนาะก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจก็เอาให้ตัวของ Maximum Ammo มันเยอะที่สุดเลยก็คือ76 นัดนะครับแล้วก็เรื่องการเปลืองกระสุนไม่ต้องห่วงเพราะว่ากระสุนเวลาเราเก็บมา1แพ็คอะมันได้20 นัดอะคือ ไปเล่นจริงๆเนี่ยศัตรูยิงไปไม่ถึง10 นัดแม่งก็ตายห่าหมดแล้วฉะนั้นเนี่ย1 pick up ได้10 20 นัดเนี่ยยังไงก็พอเหลือๆลุงว่าติดไว้ให้ maximum ammo เยอะดีกว่าเผื่อบางทีศัตรูมันไม่ drop กระสุนมานานๆจะได้แบบมีตุนไว้ใช้ได้เรื่อยๆนะครับประมาณนี้อ่ะสำหรับ build ของ Epitaph Prime ก็เท่านี้นะครับ ต่อมาจะเป็นในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับอันนี้จริงๆแล้วสามารถที่จะ flex ได้ตามสบายนะเพราะว่ามันไม่ได้มีผลอะไรกับ บิวนี้มากเท่าไหร่แต่ว่าถ้าใครไม่รู้จะบิวอะไรก็แนะนำเป็นหมาพันธุ์ชีซ่านะครับลุงแมวมีการจัดบิวไว้ตามนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นบิวที่เอามาเล่นคู่กับอาวุธปืนเนาะ ก็จะมี ขุดของนี่สำคัญมากถ้าเล่นชีซ่าไม่เอา mod นี้มาใส่ก็จบนะแล้วก็ mod เพิ่ม shield นะครับกับ mod re shield ไวขึ้นอันนี้เป็น link shield เพราะว่า ตัว Warframe ของเรามันมีค่า shield พื้นฐานสูงนะพอมันลิงก์มาก็จะได้ shield เยอะขึ้นตามไปด้วย ทีนี้พอมัน shield เกิน1,200แล้วไงครับ ก็ใส่ mod Reinforced Bond เข้าไปเพื่อทำให้เราได้รับค่า fire rate เพิ่มขึ้นมาอีก 60%ให้กับอาวุธปืนทุกกระบอกที่เราถืออยู่แบบฟรีๆเลยนะฮะอันนี้ก็มาคูณของ เอามาเพิ่ม crit damage ต่อท้ายให้แรงขึ้นนะฮะ อันนี้ก็เอามาส่องศัตรูใน minimap ส่องของด้วย อันนี้เอามาดูดของนะ อันนี้เอามาเผื่อแบบศัตรู เอ้ยไม่ใช่ศัตรู เผื่อมาเราตายจะได้แบบชุบได้ไวขึ้นจากการฆ่า Eximus Unit แล้วก็ได้รับโบนัส damage เพิ่มขึ้นเวลาฆ่า Eximus ด้วยนะเป็นโบนัสธาตุนะ แล้วก็Duplex Bond ก็เอามาแบบเวลาเราใช้ Energy ครบ100 Energy 100 หน่วยเนี่ยก็จะได้ร่างโคลนมาช่วย ขย้ำศัตรูได้เพิ่มขึ้นนะฮะ ส่วนกรงเล็บของชีซ่าลุงบิวไว้ตามนี้ก็เป็นบิวมาตรฐานที่ลุงบิวประจำเลยเนาะก็จะเป็น mod ที่เน้นไปที่ damage crit damage crit chance แล้วก็ธาตุนะครับ โดยธาตุที่เน้นหลักๆก็จะเป็นธาตุไฟกับ slash เพราะว่าสถานะ DoT ของ 2 อันนี้คือมันดีมากนะครับผม แล้วก็ ตัวของ posture ลุงแมวใส่เป็น protector นะเพราะว่าไม่ชอบให้มันไปเปรี้ยวไกลนะมันจะได้แบบอยู่ใกล้ๆเราแล้วก็เวลามันเจอศัตรูมันกัดไปเนี่ยมันจะได้ติด puncture 4สถานะทันทีนะครับ100%เลยนะประมาณนี้ โอเค ต่อมาเป็นส่วนประกอบอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็แน่นอนถ้าเราพกหมาชีซ่าไปแล้วนะครับ สิ่งที่จะขาดไปไม่ได้ก็คือ stat stick นะก็คือ Paris Prime Incarnon นะ เลือก perk ขั้น 4 มาเป็น Elemental Balance นะครับ เพื่อเอา Status Chance พื้นฐานอีก 60%นะส่วน mod ที่ลุงแมวใส่ไปก็ตามนี้เลยนะก็จะเป็น mod ที่เน้นไปที่ Status Chance Status Chance อย่างเดียวเลย แล้วก็จะมี mod เพิ่ม crit chance ด้วย 1 ใบนะครับ อันนี้ก็ Status Chance เช่นกันนะ ส่วนช่องที่เหลืออยู่ที่เป็นรีเวนเนี่ยถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ หรือว่าจะใส่อะไรมั่วๆก็ได้เพราะมันไม่มี mod อื่นที่มันทดแทนได้ละ แต่ถ้าใครหา mod Riven ดีๆได้สักใบหนึ่งก็เนี่ยหาแบบลุงบวก status chance บวก crit chance แล้วก็ลบอะไรก็ได้ที่มัน อะไรก็ได้เลยมันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วเราต้องการแค่ status chance กับ crit chance สองอย่างนี้เท่านั้นนะ ส่วน Arcane ก็ฟรีสไตล์นะอะไรก็ได้เพราะว่าอันนี้ก็คงไม่ได้ใส่ไปเพื่อหวังผลอะไรอยู่แล้วนะฮะ โอเค ต่อมาอาวุธ melee ก็ จริงๆ อยากให้ติดอาวุธ melee ไปสักอันนึงเอาไว้แบบว่าเผื่อเจอศัตรูที่มันถึกมากๆประเภทที่ว่ามันยิงด้วย Epitaph ไม่เข้าอย่างเงี้ยก็สามารถใช้อาวุธ melee ชิ้นนี้ในการ burst ศัตรูได้ลุงแมวเลยติดเป็น Glaive Prime ไปเพราะว่า Glaive อาวุธประเภท Glaive ที่มันติดสถานะ100%เนี่ย ลุงไม่แน่ใจว่ามันคิดยังไงแต่ว่า DoT ของมันไอตัว damage over time ที่เกิดจากการ force สถานะเนี่ยมันจะมีการยกกำลังเวลาเราคำนวณกับตัว buff Eclipse อะคือ Glaive Prime ขว้างไประเบิดตัวอื่นอาจจะ damage แบบขึ้นทีละแสนใช่ไหมทีละหมื่นแต่ถ้าเป็น Glaive Prime โดย Mirage ที่มันกด buff Eclipse แบบแรงๆเนี่ยแม่งเป็นล้านอะ โคตรแรงอะเออแรงมากก็เลยอ่ะติดไว้เผื่อแบบเจอตัวที่มันแบบถึกๆอย่าง Acolyte ที่เราตีไม่ค่อยเข้าอย่างเงี้ยจะได้ใช้ Glaive แบบ burst ใส่แม่งเลยนะซึ่งลุงแมวก็บิวไว้ตามนี้เลยนะครับ โอเคถ้าใครไม่มี mod Riven แบบลุงก็สามารถใส่เป็น mod Sacrificial Pressure แทนก็ได้นะครับ หรือว่า จะเป็นอะไรนะ ตัวอะไรนะ Gladiator Might แทนก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยนะอันนี้ลุงบิวเป็นสายแบบว่า Initial Combo นะ คือไม่อยากมานั่งเก็บเพราะว่าคงไม่ได้ขว้างตลอดเวลา ก็คือแบบเจอศัตรูที่มันโหดๆทีนึงค่อยควักมาแล้วก็โยนใส่นะฮะประมาณนี้ โอเค ส่วนโฟกัสอันนี้ flex เลยนะ ตามสบายอะไรก็ได้เลยนะ แต่ถ้าใครคิดอะไรไม่ออกก็มาดูไลน์ก็ได้ เผื่อบางทีเวลาจังหวะพลาดแล้วเราล้มเราจะได้มี Void Strike เอาไว้ buff เพิ่ม damage ให้แอมแล้วก็ยิงศัตรูตายได้ไวขึ้นนะครับ อ่ะโอเค คิดว่าทั้งหมดทั้งมวลนี้น่าจะครบแล้วนะครับในส่วนของ build เนี่ย ต่อไปจะเป็นการเอาไป test ในด่านจริงๆให้ดูนะครับว่าเฮ้ยโอ้โหลุงแมวโฆษณาขนาดนี้แล้ว ผมนี่อยากรู้เลยว่าไอ้ build เนี่ย Mi TAPH ของลุงเนี่ยไอ้จุดประทัดเนี่ยเล่นจริงแล้วจะเป็นยังไงแล้วมันถอดสมองจริงหรือเปล่า ไปดูไปดูไม่ได้โม้นะฮะ Steel Path นะครับดาวแซทเทิร์นนี่ด่านนี้เลยไททันเหมือนเดิมนะทดสอบต้องทดสอบกับด่านนี้นะเพราะว่าเป็นกรีนเนียถ้ากรีนเนียตายแบบง่ายๆเผ่าอื่นก็ไม่ใช่ปัญหาอีกแล้วนะฮะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะมันไม่ได้เหมาะกับแค่ด่าน Survival นะมันสามารถเอาเล่นได้ทุกด่านเลยนะเว้ยเพราะว่าบิวเนี่ยมันเน้นมาเพื่อฆ่าแล้วก็เล่นง่ายๆไม่ได้ลงนานๆคือแบบมอนเวลหลักร้อย200เนี่ยสบายๆเลย
May yet avoid it.
ไปเล่น Exterminate เผากระหล่ำอะไรเงี้ยใน Steel Path ก็เล่นได้นะวิธีเล่นมันก็ไม่มีอะไรมากเลยมาถึงก็เปลี่ยน Epitaph นะฮะ ถือ Epitaph ไว้แล้วก็ buff 1 2 3 แล้วก็
Auxiliary life support.
แค่นี้ชีวิตมีแค่นี้คือเดินไปแล้วก็ยิงอัดลงพื้นไปเรื่อย ใครแบบนิ้วรัวๆได้ก็คืออยากทำ damage ได้ไวเท่าไหร่ก็คือซอยนิ้วคลิกเมาส์ซ้ายรัวๆเท่านั้นนะฮะ แต่ถ้าอย่างที่ลุงบอกคือถ้าใครมีอุปกรณ์ในการช่วยเหลือที่มันไม่ผิดกฎเกมนะ ก็สามารถเอามาช่วยได้นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆคือ macro แหละแต่ว่าต้องเป็น macro ที่มากับ gaming gear นะครับถึงจะสามารถใช้ได้ แล้ว macro แบบนี้คือตั้งแล้วแบบว่าสามารถใช้ได้นะเพราะว่ามันถือว่าเป็นการเอามาช่วยแบ่งเบาภาระในการกดเมาส์ไงคือถ้าต้องมากดเองแบบ รัวๆอย่างเงี้ย <laughs> เมาส์พังแน่นอนอันนี้ก็คือเปลี่ยนจากกดรัวเป็นกดค้างแล้วก็ให้มันยิงซอยเรื่อยๆอันนี้ได้แต่ถ้าเอาไปทำเป็นแบบ UAFK Farming อะไรเงี้ยอันนั้นโดนแบนนะครับลุงเคยโดนมาก่อนแล้วอันนี้อยากมาเตือนนะแต่ถ้ามาแค่ช่วยแบบกดแทนนิดๆหน่อยๆให้แบบว่ามันถนอม gaming gear ของคุณอะไรเงี้ยแบบนี้ใช้ได้นะนี่ลุงก็เซตไว้เป็นแบบว่ากด ปุ่ม macro ค้างแล้วเป็นคลิกซ้ายรัวๆแบบ จะเว้นจังหวะทีละ100 millisec นะครับหรือว่า50เนี่ยลุงจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่านั่นแหละมันก็จะได้ คือมันไวกว่าเราคลิกเองแน่นอนแล้วก็ไม่เมื่อยมือด้วยนะครับประมาณนี้แล้วสังเกตกระสุนลุงนะเห็นไหมกระสุนลุงนี่แทบจะไม่เคยเหลือต่ำกว่า50นัดเลย เดี๋ยวพอฆ่าศัตรูได้แม่งก็เก็บมาแล้วก็เห็นไหมเติมเต็มตลอดเวลานะ เนี่ยประมาณนี้เลยไม่ได้มีอะไรชีวิตแม่งมีอยู่แค่เนี้ยคือคอยสังเกต buff เรื่อยๆนะครับทุกๆประมาณ40วิถ้า buff หมดก็แค่กดไล่ไป buff 1 2 3เสร็จปุ๊บก็ เดินตีมอนไปเรื่อยๆเนี่ย คือมันเป็นอาวุธปืนที่ดีมากเพราะว่าได้ทั้ง damage ได้ทั้ง CC แล้วก็ระยะกว้างด้วยอ่ะ เนี่ย มันก็ไม่มีอะไรมันก็ชีวิตมันก็มีอยู่แค่เนี้ยง่ายๆป่ะชีวิตมันง่ายมากอ่ะง่ายจริงๆติดอย่างเดียวคือคนที่ไม่มี macro เล่นอาจจะรู้สึกเหนื่อยนิดหน่อยในการกดอย่างเงี้ย เพราะมันต้องซอย damage มันจะมาจากการซอยอ่ะเพราะว่ามันไม่ใช่แรงแบบนัดเดียวแล้วแรงอ่ะมันเป็นแบบว่า damage มันจะมาจากนัดที่2 3 4ประมาณเนี้ยเพราะว่ามันนัดแรกมันจะเป็นการเหมือนแบบช็อกศัตรูก่อนด้วย viral อะไรเงี้ยแล้วนัดต่อไปมันก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆตามไป ลุงบอกเลยว่าเป็น build ที่มีเขาเรียกว่าไงนะ KPM สูงมากเพราะว่า สังเกตดูนะว่า life support ลุงมันแทบจะไม่ลดเลยนะเพราะว่าเราฆ่าศัตรูได้ไวจนมัน drop life support มาให้เราเก็บแบบเรื่อยๆอ่ะ เท่าที่ลุงเคยไปลองมาเล่นมาด้วยตัวเองนะในโหมดเนี่ย Steel Path แบบ Survival อ่ะ KPM ที่เคยได้สูงสุดที่ทำได้นะประมาณ200ตัว ต่อ1นาทีอ่ะแบบไวนะ200ตัว1นาทีนี่คือไวมากนะเอาจริงสำหรับลุงนี่คือผ่าน100นี่คือมาตรฐานแล้วนะ150นี่คือถือว่าดีนะถ้า200นี่คือโคตรดีอ่ะคือแบบแปลว่ามันฆ่าได้แบบเร็วแล้วก็เล่นง่ายมากเห็นไหมมันไม่มีอะไรชีวิตก็คือแบบว่ามอง map สลับกับมอง minimap นะแล้วก็ดูจุดแดงๆใน minimap ถ้ามีจุดแดงๆเมื่อไหร่ก็อ่ะกดยิงไปเลย กดยิงไปเดี๋ยวมันก็หาย ถ้าเกิดจุดแดงๆค่อยๆหายไปก็ถือว่า mission success ละแค่นี้แหละเห็นไหมชิลจัดแล้วลองคิดสภาพถ้าเกิดว่าเป็นแบบ mission แบบ exterminate เผากระหล่ำก็ไม่มีอะไรก็คือกดแยกร่างมาแล้วก็เดินไถไปเจอมอนก็ยิงไถปั๊บปั๊บไหลไปเรื่อยๆเนี่ยเหมาะมากใครจะไปลง bounty อะไรนะใน 199อย่างเงี้ย Steel Path แบบจบไปไวก็เนี่ยไปเลยบุ่มบุ่มบุ่มแล้วก็ แรงระเบิดมันกว้างใช่ไหมมันก็สามารถเอาไปไถพวกกล่องในตาม map ได้เพราะว่าแรงระเบิดมันทะลุ line of sight ไงมันก็โดนกล่องระเบิดได้นะได้ทั้ง item แล้วก็เผื่อแบบไปเจอภารกิจลายปฏิทินอย่างเงี้ยที่มันมาแบบว่าให้เราทำลายกล่องคอนเทนเนอร์10 20 30หรือว่า100 300อะไรเงี้ยก็ไม่ต้องอะไรก็เล่นไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเนี้ยมาไถฆ่าทั้งมอนระเบิดทั้งกล่องไปด้วยเห็นไหมชิวๆโคตรชิวอ่ะโคตรอย่างชิว เดี๋ยวลุงว่าจะลองดูว่าถ้าสมมติว่า Acolyte โผล่มาแล้วเราแบบเราไม่ใช้ปืนไม่ใช้ glaive ขว้างอ่ะแล้วเราใช้ปืนนี้ยิงอย่างเดียวลุงคิดว่ามันจะโดน damage แรงไหม ลองมาทายกันดูก่อนที่จะไปถึง Acolyte ตัวที่มันจะโผล่มาตัวต่อไป กด1เพื่อ เมื่อคุณคิดว่าโอ้ไม่ไหวหรอกมันต้องใช้ Glaive Prime ช่วยกับกด2คือผมว่าสบายไม่ต้องกลัวไม่มีปัญหาอยู่แล้ว ผมว่าเข้าแน่นอน หรือต่อให้ไม่เข้าลุงแมวก็แค่ชาร์จยิงเพราะว่า damage จากการชาร์จยิงมันแรงนะ <laughs> damage ชาร์จยิงมันเหมาะกับยิงแบบ single target ไงมันแรงมาก แต่ไอตัวของ quick shot มันเหมาะกับเอามากวาดมอนแบบเนี้ย AOE เงี้ยก็คือยิงไปแล้วก็เดี๋ยวมันก็ตายเองติดสถานะตายหรือไม่ก็โดน damage ตรงๆตาย คือยุคนี้มันดีตรงที่ศัตรูมันต่อให้มีเกราะหนาแค่ไหนแค่ติด viral 10 stack แล้วก็ติด heat สัก1 stack อ่ะมันก็ โดน damage แรงแล้วไง แล้วก็เมื่อก่อนคือมันยังไม่มี secondary innervate อ่ะมาช่วยดันคีทำให้ build เนี้ยเวลาทำเล่นอ่ะมันก็แรงนะแต่ว่ามันได้อยู่แค่จุดหนึ่งอ่ะ แต่พอมันมีคีมาช่วยปุ๊บพอมันดัน damage จากคีได้ปุ๊บมันเอ้ยโอ้โหมันไปได้ไกลเลยวะเนี่ยมันเอามาเล่นอย่างนี้ได้ลุงว่ามันเป็นอะไรที่แบบ โคตรโคตรดีโคตรเลย แล้วอะไร Acolyte กลัวเราเหรอไม่โผล่มาเลย <laughs> จะ5 นาทีแล้ว Acolyte แม่งไม่โผล่มา จะบอกว่าค่าช้าก็ไม่ใช่นะลุงว่า KPM ยังไงมันก็เกิน100แน่นอนอะแต่แบบ Acolyte ไม่โผล่ว่ะแม่งกลัว พี่ Acolyte ขี้ป๊อต อ่ะเดี๋ยวรอไปจนกว่า Acolyte จะโผล่แล้วกันถ้าโผล่เมื่อไหร่เราค่อย ออกด่านนะฮะ รอบนี้แม่งมาช้าเฉย ปกติถ้าเราฆ่าได้ไวพอ Acolyte มันจะมาไวขึ้นตามไปด้วยนะ อันนี้เป็น fact นะ เพราะว่าลุงลง survival บ่อย แต่ก็มีในบางกรณีเหมือนกันที่แบบต่อให้คุณจะฆ่าไวแต่ Acolyte แม่งขี้ขะขี้อายไม่โผล่ก็มี แล้วเคยเจอ bug แบบแปลกๆก็คือแบบ Acolyte ไม่โผล่เลยอ่ะแบบฆ่าไปตัวเดียวแล้วก็ไม่โผล่เหมือนมันเป็น bug แล้วแบบตายแล้วไม่เกิดใหม่เลยเงี้ยมันก็ ง่อยเลยนั่งลงไปใครมาฟาร์มตีเซนก็คือต้องออกเข้าใหม่ แต่พอดีบางทีลุงมาเล่นฟาร์มเลเวลไงลุงก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียสคือต่อให้มัน Acolyte ไม่ออกแต่ว่า มอนมันมีให้ค่าดีลุงก็ลงยาวๆอ่ะมาละพูดถึงก็มาเลยงั้นเราตัดที่6นาทีแล้วกันเนาะแล้วค่อยออกด่าน อันนี้จะลองแบบว่าไม่ใช้ยิงแบบชาร์จยิงนะยิงแบบธรรมดาเลยจะดูว่ายิงเข้าไหมแม่เนีย ไหน เฮ้ยเข้าอยู่นะไอ้เหี้ยโคตรแรงคืออาจจะไม่ได้แรงมากแต่ว่ายิงซอยไปเรื่อยๆแม่งก็ตายได้อะไม่จำเป็นต้องแบบไปพึ่งพา glaive ก็ได้อะนั่นคือดีมากโอเค6นาทีนะตัดเกรดที่6นาทีนะครับทุกคนยิงแถมให้6นาทีต้องได้ kill เกิน600เกินจากลุงว่าประมาณลุงตีให้เลยนะประมาณ1,000 1,000 kill ได้อยู่ ถ้าได้1,000 kill ถือว่าดีมากนะแต่ถ้าได้1,200นี่คือโคตรดีนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้จะได้ถึง200ไหมแต่ว่าจากประสบการณ์ลุงกล้าคุยเลยว่าเคยถึง200ตอนที่ไปเจอแบบไทเซตดีๆแล้วมอนมาเรื่อยๆอยู่ตรงจุด spawn ของมอนอะไรเงี้ย ไหนเช็คสิ1,000 1,000 คิว
You are a blade.
6นาที 1,000 คิวแน่นอน
Exist to strike.
เฮ้ย
Strike to win.
ไอ้เหี้ยเอ้ย What the fuck? อะไรวะ โอ้ผิดคาดว่ะ น้อยกว่าที่คิดไว้ประมาณ100นิดๆก็คือถ้าตีง่ายๆกลมๆก็ประมาณสัก900 คิว6นาทีก็ประมาณ150 kpm คือจริงๆก็ถือว่าดีมากนะประมาณนี้แต่ว่าไม่รู้ดิ คือแบบ อันนี้ลุงก็ไม่อยากจะโทษอะไรนะแต่ว่าไอ้เหี้ยไทเซตไม่ดี <laughs> จุดที่ลุงที่เราอยู่เมื่อกี้ไม่ดีมอนมันมา spawn น้อยก็เลยแบบอาจจะ KPM ไม่ถึงเกณฑ์ที่เรากำหนดไว้นะแต่ว่านั่นแหละประมาณนี้ลุงว่าดีแล้วแล้วก็ Exterminate ถ้าอยากรู้ว่าดีขนาดไหนนะลองบิวตามคือลุงพูดเลยว่ามันบิวไม่ยากเพราะว่าอย่างที่ลุงบอกคือต่อให้คุณไม่มี mod Prime Sure Footed อ่ะคุณก็ทำเป็น Prime Sure Footed เก๋เล่นได้เว้ย key หลักมันคือ Epitaph กับ Mirage ที่แบบประมาณหนึ่งอ่ะแล้วลองไปเล่นดูแล้วคุณจะรู้สึกได้เลยว่าชีวิตแม่งแบบ มันง่ายมัน easy อ่ะคือแบบมันแบบไม่มีอะไรกด buff 1 2 3แล้วก็เดินยิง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 จบด่านแล้วก็ จบละมันเหมาะกับสาย casual อย่างลุงมากเลยนะครับสำหรับ build นี้อ่ะโอเคครับถึงตรงนี้แล้วถ้าใครรู้สึกว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะรู้สึกว่าอุ้ยบิวตามลุงแมวแล้วชีวิตดีขึ้นก็ยังไงก็ฝากกดไลค์ลุงแมวหน่อยแล้วกันนะสำหรับบิวดีๆอย่างนี้นะอันนี้ลุงก็ไม่กล้าเคลมว่าเป็นคนคนแรกที่คิดแต่ว่าลุงพูดเลยว่าลุงไม่ได้เอาไอเดียมาจากใครเลยนี่คืออยู่ดีแบบนั่งนึกนั่งทำไปทำมาในห้อง simulacrum แล้วก็แบบเฮ้ยแม่ง work ว่ะแล้วไปลองเล่นจริงแล้วด้วยความที่ลุงเป็น main ตัวละครตัวนี้อยู่แล้วเป็นลูกรัก number one ของลุงอยู่แล้ว Mirage ก็เลยแบบ เชี่ยนี่แหละที่ต้องการคือถ้าต่อไปอนาคตแบบ Melee Influ โดน nerf Slam โดน nerf เรายังมีลูกรักของเราอยู่ไง Mirage Epitaph ยังไงก็ไม่โดนแน่นอนมันไม่ได้โกงในขนาดนั้นแต่ว่ามันเล่นง่ายเล่นง่ายอ่ะโอเคครับสำหรับในคลิปนี้ก็น่าจะเท่านี้นะครับส่วนคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นโปรดติดตามชมตอนต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับทุกคนไปแล้วบ๊ายบายเจอกันครับปุ้นปุ้นเย่